รถ 7 ที่นั่งผ่อนเบาๆ กับคันนี้เลย Toyota Avanza 1.5e ปี 2011 ราคาแสนกว่าบาท ผ่อนเพียง 3,000 กว่าบาทเท่านั้น คันนี้นะน้องเป็นรถเทิร์นมาเจ้าของในเล่มลำดับเดียว แล้วก็ได้กุญแจ 2 ดอกด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูสภาพด้านนอกตัวรถกันเลย มาเริ่มกันที่กระจังรถด้านหน้าเลยนะคะ น้องจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟตัดหมอก ในส่วนของล้อนะ น้องจะได้เป็นแม็กอัลลอยนะคะ สี two-tone ยางปี 2022 ยี่ห้อกูเจียนะคะ สามารถใช้งานได้อีกระยะยาวเลย เดี๋ยวมาดูสภาพด้านในรถกันนิดนึงนะจ๊ะ นี่เลยคอนโซลด้านในจะเป็นสีเทาตัดกับสีครีมทำให้เราดูสว่างตานะคะ ไม่อึดอัด แล้วก็ตัวนี้ปรับกระจกไฟฟ้ารอบคันแล้ว เลขไมล์น้อยนะคะ เพียงแค่ 104,000 โลเท่านั้นนะคะ ตกต่อปีใช้เพียงแค่หลักพันเท่านั้น มาต่อกันที่คอนโซลด้านกลางนิดนึงนะ ตัวนี้จะได้จอ Android แท้ติดตั้งมาให้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังสีแดงเลสไลน์นะคะสำหรับคันนี้ มาดูรอยอาร์คกันนิดนึงนะจ๊ะว่ารถมีชนหนักมาไหม ดูได้เลยนะจ๊ะ อยู่ครบไม่มี นี่เลยจ้าด้านท้าย กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะท้ายนะคะ สามารถพับเก็บได้เลยนะ คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจจองรถกับฝนวันนี้เพียงแค่ 199 บาทเท่านั้น ฝนให้เริ่มผ่อนอีกทีเดือนเมษาไปแล้วนะจ๊ะ หากสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ inbox มาหาเราได้เลยนะคะ หรือโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 092-447-8888 หรือโทรหาฝนได้ตรงได้เลยที่เบอร์ 099-967-1123 แล้วพบกันที่โชว์รูมนะคะ
Now I'm crying in my room, so skeptical.